ลง
มาลุ้นหวยนำกันจ้ะ
น้ำน่ะบ่ได้อยู่มึงคืนเบิ่งฝนดีซำใดปีนี้นะ
พี่น้อง
มาฟังเลขท้ายสองตัวบ้านี่
ลูกน้องน่ะก็บ่มีน้ำ
หืม
ลูกน้องน่ะก็บ่มีน้ำ
น้องเลย
บ่พู
มีอยู่สองไห้สามไห้ลงนี่มี
ไปซื้อมาแต่ของยายนี่เบิร์ด
โอ้ย อืมให้ตัวที่ท้องจะนี่แห้งกับบ่มี
สวัสดีเด้อพี่น้อง
เธอไม่ได้ซื้อหวยนะ
เอา
ชื่อ
ซื้ออะไร
อยู่ในใจ
ให้เมียมันซื้อ ให้เมียเฒ่ามันซื้อมันบ่ซื้อให้มันคัดลาบผัว
โว้ยสุคอยหายกันยามนั้นสุคอยยังถืกเด้อ
ยามซื้อแล้วเงินหมู่บันทึกก็จะอยากได้ ซุ
เอาบ่ถือก็ฮักเอา อืม
บ่เคยจ้ายามบ่ถือได้จ้ะ
อืม ยามบ่ถือก็จ่าย
เอาเลย เอาเลย
ก็อีเฒ่ามันซื้อ
เอาเน็ตโพลามา
เมีย
โน
อืม
มันยังไข่
มันยังไข่อยู่
ยังเลยค่ายอยู่
รุ่นหวย คนรุ่นหวยก็รุ่นพี่น้อง คนทำสวยก็ทำสวยไป
ห้าหนึ่งสองโอ้ยเล็กมากเลย
ห้าหนึ่งสอง
เลขอิหยังน่ะ
หนึ่งสอง
เลขท้ายเลขหน้าออกเลยมันนี่ก็เลข
อืม
บัดนี้เลขท้ายสองโตบัดนี้
สองโต้
บัดนี้เลขท้ายสองตัวพี่น้อง
มาหนังแล้วบัดนี้
วะ
อืม
ห้า ก้มมาด้วย เจ็ด ก้มมาด้วย
สองอัน
อำมาลาจะถูกหวยวันนี้เราไม่กลับ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
นี่หน้าตาคนสิถึงเลขก็เซ่ยๆอย่างเดียวนะ
เราไม่กลับวันนี้เราไม่กลับ
คันคนสิถึงเลขนะเซ่ยๆบ่ได้ตื่นเต้น
บ่แม่นหยังดอก งวดที่แล้วที่เพิ่นถือกับเพิ่นยังบ่ทันได้ให้กินเงินเฮงซ้ำ
เบิร์ดแล้ว
มาถืองวดนี้เฮาก็บ่ได้เมื่อเท่านั้นแหล้วเนาะซุมเฮา
เออ
โอ้ยเจ้าจะอยู่ก็อยู่ทุก
เออ
มา
คนมาก่อนหมู่
อ่ะรุ่นรุ่นรุ่นอ่ะรุ่นหวยก่อน
ที่สาม
แต่ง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 
ว่าสิบ่ซื้อเลขแล้ว บัดสิถือขันหมู่คมเฮงยังไม่มาแล้วผัดซื้อ
เฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้ซื้อแต่เดิมนะครับเบิดสองสามร้อยพวกมัน
ปาดเบ้านำกันนอนนำล่าและล่ำหน้าได้คน
คูณมั่นพุ่น คนละครึ่งบ่จักกับมัน
ข่อยสิเตรียมรอฟังบ่าวน้ำกรีดตอนละถือหวย
ซื้อเลขตัวเดียวกันรุ่นขนาด ก็ซื้อสองโต
หำอย่ามา อย่าปากมันสิบ่ได้ยิน
โอ้ยยังหมุนอยู่
สิมุนยัง
สองตัวสามตัว
เอาเสียงขึ้นแหน่
สอง
เลขท้ายสองโตว
เสียงคือเบาฮะ
แบบนี้แหละเฮ้ยนี่จะเป็นลีลาคือบ่เฮ็ดคือลิซ่านะจ๊ะลูกน้อยเจ้า
อ๋อนี่จะหอมบ่
บ่ได้ตื่นเต้นเออ
อืม
โอ้ยแล้วจักรู้
เรากันไว้อยู่
แค่นะเบิ้นสิร้อยไปเขาเต้นอยู่ห้องน้ำผู้เดียวเบิ้น
เพิ่นสิถอดเกิบแล่นคือตอนนั้น
คนบ่ได้ตื่นเต้นไอ้ชุบถังย่างเลาะอยู่
ห้าศูนย์
โว้ย
ศูนย์
เลขควาย
เลขหน้า
เอ้ยเลขนะ
อีกหน้าอีกเลย
โอ้ยสิห้าเจ็ดก็บ่
เฮ้ย
เอา
กะเฮาเว้ากับเจ้าว่ามันมีศูนย์มาบ่จักงวดนี้เฮาว่า
เออเจ็ดศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์ปัดออกหาศูนย์
แต่นั้นได้บ่ตื่นเต้นไร
บ่ได้ตึ
บริษัทชื่อเบิร์ดเลขบ่ซื้อตู้ทูบนะ
นี่
ศูนย์ห้าเจ็ดกูซื้อแต่ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
คุยกูบอกว่าตัดเบิดอยู่บ่
โอ้ย
พ่นเอาอยู่บ่
โอ้ย
ห้าศูนย์ออกดีดีเนาะห้าศูนย์
ห้าศูนย์นี่มันออก
พุ่นน่ะเฮ้ยคืออีหลีเครียดนั่น
พอได้ตื่นเต้น
โอ้ยเมื่อไปจุดนะเลขเก้าออกเต็มชื่อตัดชื่อเบิร์ดเจ็ดหาเจ็ด
คืออีหลีเฮ็ดหน้าเครียดหั้นเฮ้ยอุ๊ยอุ๊ย
ว่าฉันจึงเลยตามตกงวดนี้มีศูนย์อีกแล้ว
อือฮึ
เนาะมันมาศูนย์อีกแล้ว
ศูนย์ทั้งบนทั้งล่างบ่จักเฮ้ย
อย่าว่าเอาตี้
ตอนนี้มีรุ่นอยู่ได้คันว่าศูนย์ถ่ายแล้ว
ศูนย์แล้วนะ
อำมาลา
คันศูนย์ถ่ายนะมีรุ่นอยู่ได้สบสามศูนย์โอ้ย
ไปเวิร์นแล้ว
เจ็ดศูนย์ก็ได้
แต่แต่ว่าบอกเอฟซีอยู่บูกันตัดชื่อหรือบอก
สามหกก็ได้
เนาะคันเข้าเจ้าซื้อตัดนะถือ
เขา
หันหน้าพังซีน่ะเราซื้อ
ต้นหลายเขาตัด
อืมแล้วตัดนะบอก
ไผ
เราซื้อเหล็ก
อาเจ้ศรี
เซาเซาร้อย
ข้าเจ้าข้อเลขข้อหวยอยู่แล้วเฮ้ยคืดเบิ่งตะกี้เด้อันเอาว่าแต่เฮาไปใช้อีตามเจสีกับอันสาวันพักหลังๆมาตามไม่ตามเจสีและตามสาวันเด้
เขา
อืม
ตอนตอน
เห็นตอนเมื่อเงินน่ะเนาะ
อ่า
เห็นงูลอยหั้นนะ
อืมเราซื้อน้ำกระถืออะไรได้
หักตะกี้ ว่าผ่านไปก็ออกรถเลย
เออ
เจ้าก็เซียนหวยติ
บ่แม่นเสียนดอกก็ว่ามัน
มัน มันมันหมายความว่าอะไร
ตะกี้เจ้าแม่
เจ้าแม่เขา
เนาะยามมันอันนั้นมันเว้าไปมันกะอันนั้นมันกะ
มาคุมื้อนี้เดะ มาคุมื้อนี้เดะ
จะซื้อเลขอยู่บ่
เมื่อนี่เบิดแล้วเจ้าแม่ออก
อ้าวยันว่าซื้อ
คอยบ่ได้เสียเงินกับการซื้อเลขได้บ่
ถูกว่าล่ะ ชื่อกินยังบ่ซื้อ
บ่บ่ได้ตื่น
บ่บ่
ป้าป้าออกเท่าไหร่
เต้น อ่าศูนย์
ข้างล่างห้าศูนย์
ข้างบนยังบ่ทันออกกำลัง
ป้าป้าซื้อกินยังบ่ซื้อยังเห็นไปซื้อเลย
เว้าหรือว่าซื้อกินก็บ่ซื้อ
อย่าประหยัดแต่เรื่องเงินนั่นเด้อ
เออ เราเก็บเงินอยู่นะ
อันนี้กูกูบอกเขาแชทมาถามเลยกูนะศูนย์ห้าเจ็ด
อืม ถ้าเราซื้อเราซื้อกัน
เออ เขาต้องตัดแน่นอน ถ้า FC เขาซื้อเป็นเขาตัด
อืมฮึอืมอ้าวรอรางวัลที่หนึ่ง
ไปไงสร้างมารุ่นเลขนี่
ไม่ออกยัง
ออกแล้ว
สองตัว
ข้างล่างศูนย์
อีหยังนะ
ออกห้าศูนย์
ศูนย์เด็กนั่นแหละ
เจ้าอย่าพาวให้อำมาลามัน
สามหกสาม
ข้างบนยังมีจ้ะ
ยังบ่ออก
นั่นหกสาม
อืมบ่น่าเชื่อเนาะพี่น้องออก50
บ่แน่ถ้าถึงสามตู่
ห้าโอ้ยก็บอกว่าเจ็ดศูนย์
730ล่ะแม่
นอกขายเธออยู่นอกสบลอย
เฮ้ยมันยับขึ้นยับขึ้นแน่เลยได้สองสามสองแปดศูนย์
ก็อยู่ฐานนั้นมีสอบเต็มสลิมสอบเบียด
อืมมันเต็มอยู่
มึงแรกหรือบ่อำละ
ถ้าซื้อน้ำยาบี้เท่ากับร้อยเก้าแล้วเนาะอยากได้แต่ไม้ติ้วนะมันดัง
เขาไปร้านเสียนั่นอยู่บน
ควงเคียงควงเคียงบ่
หนักส่วนหลายไม้พอกหลาย ไม้หยังก็ได้คะแนนจะเป็นไม้ติดรอน
แต่
แตกบลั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 บอยู่กระสอบหนึ่งที่คอยทิมนี่เสนำมามันก็ได้เปรียบอะ
โอ้ยเจแม่นซะอะ
โอ้ยังอยู่เฮิงอ้าย
อืมหกลักถูกจะก็ได้สองลักนี่มีสี่ลัก
สร้างน่ะกระแดดไล่ละสร้างน่ะ
เบิ่งว่ะเห็นนั่นแวบๆเดียวมาเห็นนั่นเขาอุ้มสายไฟเบิ่งเนาะนำสายไฟก่อนเพราะว่า
ค่อยๆนะกระยาวละกิโลหนึง
โอ้ยเป็นร้อยเมตรคุณบอลนี่นะ
หมายเลขสาม
บ่ฮู้คือกัน
ยันร้อยคุณ
จักหน่อยก่อนพี่น้อง
เราเอาของมันน้องเรามา
อ่าเปิดมาแต่มันถือให้เด้อ
เปิดมาแต่มันอื้อเด้อขยันกอกสลากล่มนะ
เจ็ด สามศูนย์
เฮ้ยหก
เจ็ดเจ็ดศูนย์
อยากก็ไม่ได้ซื้อเลยสามตัว
ห้าสี่หนึ่ง
ถือไปสองตัว
ซื้อแต่สองตัวพร้อมแล้ว
เปิดเสียงดังๆเนาะ
เลขที่ออก ว้ายหาสอง
เลขมา
เลขมาอีกแหละ
เลขมาอีกแล้ว
โอ้ยพ่อใหญ่คันเว้าอยู่เนาะเราว่าแมงมา
ก็กระซื้อหกสาม
เออลุงคันเราบอกลุงคันบอกว่าแม่งนั่นชื่อโลดนะมันมาบอกเลขนั่นนะแม่งมาแล้วอะ
แปด
มันมา
อะ
โอ้ยมันมันออกเลย
แปดห้าสองเฉลย
อามาลาชุยอยู่บ่อามาลา
อำมาราชถืออยู่บ่
แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสอง
มีแต่เลขหา หาเจ็ดกระบอก
กูกระถึงกับเลขหากับเลขหนึ่งเฮ้ยท่านเอาเลขสี่มาใส่นี่คือ
ออเล็กมา จักร้อยเธอจักร้อย สองสามร้อยมือหน้ายังงวดหน้ายังจ่ายวะ
ไม่ถูก
จ้า
ไม่ถูก จ้า
ถูกค่ะ ถูกกิน
ถูกกินจ้ะ
อืม
เห็นบอกมันเอาคืนแล้วรอบนั้นเท่าไรพันป่ายมันเอา
ซื้อหวยก็ไม่ถูก
เออเนาะ
คืนไปแล้ว
สี่สิบสี่นาทีมันก็ออกแล้วล่ะฮะสามโมง
ไป หวยบ่ถือกะสร้างไม่หาใส่เบ็ดกบพูน
ใช่เบ็ดโกบมือนี้
ไม่ไปเราไม่กินกบ
ชุมข่อยบ่ได้กินกบ
กบยามนี้เรามันตัวน้อยเราขี้คานลอกหนัง
เออเบิร์ดเลยผู้ดีเลยนะฮะ
อย่าต้องมึงยันมึงมารุ่นเลขน้ำกูนี่แล้ว
อีกแล้วบอฮะ อีคำแม่อีเรา
จังว่าถูก โอ้ย
มึงไปขอโทษกูมานะ
ยอดอีห้าเขมรนี่ รุ่นผู้เดียวก็ถูกแล้วนี่
เอ้า กูว่าจะนอนกกไข่กับผัวกูแล้ว มึงก็เลยโทรให้กูมาอยู่นั่นแหละ
มันจะออกหาเจ็ดหาเจ็ดอยู่
ถ้ามึงก็ไม่อ่อนกูมา
โอ้
มันออกสี่หนึ่งแล้ว
เออห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
โอ้
เฮ้ย
ห้าสอง
เพิ่นก็
มันเตริญไง
เพิ่นก็อุตส่าห์เฮ็ดผมเพิ่นสิรุ่นถือหวยเด้อเพิ่นเพิ่นสิถือหวยเออเฮ็ดผมสวยๆ
อีน้อยก็บอกเป็นหยังดอกอีบอกกี่มือกันสิ นั่นถึกเลขเสืออยู่อีน้อย
อืม
ถ้าถึกเลขเสือพุ่นเจ้านั่นเสือให้โตเนาะ
เสือกินข้อที่หนวดนี่
หือ
เฮ้ย กินเถอะ
กินสักข้อนี่บอกคัดออกในเด้อบอก
ไป ไปเบิ่งมาแล้วบ่หมอนั่น
ไปไปเบิ่งหมอ
พู้น
ไป
ไปที่ข้อยไปพู้นแม่เสี่ยว คิ้วคือหยังนี่อืม
สุกสิป้าไปหาแม่หมอ
ว่าสิได้กลัวมันบ่ได้
ให้เราเป่าบอก
เออไปโลด
เบิ่งเมื่อใดเมื่อใด บ่โอ๊ก
ฮะ
เมื่อใดค่อยสิรวยเจ้าคือบ่เบิ่งแน่
อุ้ยนั่นนะ
ข้อยบ่
ถูกไหมคะ
ก็เลาก็เลาบอกว่าอยู่ซื่อๆก็สิรวยก็บ่เห็นบ่แหละอืม
ที่ถือเลขมาจากเฮ้ย ห้าสองแปดห้าสอง
เท่านั้นนะ
จ้า
อืม
เจออีกแล้ว
เนียงแฉลงบอง บองกระรอตรม
ฮัลโหล
เติมเติม
จ้า
ไปอีกอะ
ฮัลโหล
อืมหวยออกนี่ซ้ายเข้ารัวๆเลยเนาะ
ฮัลโหล
จากใส่น็อตเจ้า
เออ
อ่า
เออไปซื้อใส่เลย
เบิ่งบินด้วยนะ
อ๋อเรื่องอัน
ย้อนผู้เมียนไปชวนมานี่ชองคนนี่
ต้นเนี่ยคุณกันนอนกก
ชองคนนี่ให้ชวนมานี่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 ชอง
อ้าว มาโทษเฮาเลยได้บ้านนี้
กูละกำลังนอนเสียนไข่อยู่
คนนี่
กกไข่อยู่มันสิบ่มือใด
มาส่งของหวานเพิ่นบ่ยอมเมื่อนี่นะ
จู้
มารุ่นหวยน้ำเขาหวย
โยนจังได้มากับไปเอาน้ำ
ไปเฮ้ยเมื่อเฮ้ย
ลุบ
เพิ่น
ไป
ลุบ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 
นั่นเลขก็ได้เออ
เลขเอาน้ำเพิ่นนี่แหละ
ไปไปไปเมื่อ
เออ
ลุบสักทางเห็นนี่
ว่า ตั้งใจว่าสิมากินเงินถือเลขถือเบอร์ได้น้อยโอ้มาทั้งเถื่อ
แถมยังถูกด่า แถมยังถูกหมู่ด่าอยู่หวยบ่ถูก
พี่น้องเอ้ย
หัวกับบ่ถือ
เออ
เขาว่าบริขึ้นยัง
เออ
เอาว่าไม่ได้ขึ้น
เลย
เออ
เออ
สิมาซื่อๆอยู่
งวดที่แล้วก็บ่ได้กินแถมยังมาถูกด่า
เงินดำสามพัน
คือสิหลาย
อีก
ไปไปล้างผมแล้วมึงอย่าว่าอยู่นี่
อยู่เด้อคือสิหลาย ถือมือถือซาบาทมันเอาคืนไปหมดแล้ว
อืม
ไว้ไว้หน่อยสร้างเมื่อเวลาสร้างบนเรื่องคมอะไรนะ
สร้างอยากนอนมีไปไปล่างผม
อืมถึงซาบาทนะถึง
แหน่
เด็ดพันแปดมื่อนี้มันเอาคืน
เรียน้องไปนะ
ทั้งต้นทั้งกำไร
ทั้งต้นทั้งดอก
เพื่อแกน้องไปนะ
เอากระทืบตัวนี้มือนึงกับพันแปดแล้วมันก็เอาไปแล้วได้สามร้อยบาท
ในหวยเอาไป
น่ะ
กำไรกับเบิร์ด
สิกินแล้ว
กำไรมันได้น่ะนั่นน่ะ
ซื้อหวยเบิร์ด
เขาเนี่ยยังว่ามีเงินกำไรนั่นกำไรนี่
นะเมื่อ
มึงก็ยัง
เอื้อ
ฮะ
ว่ามีกำไรซื้อเลข
เมื่อบ่ต้องให้เขาเฮือน
คอยนี่แหละสิบ่ให้มันเข้าเออ จะว่าให้มัน
คอย คอยมีซีดได้หรอ
โอ้
โอ้ยรอบนี้ฮะซื้อซ้ำกัน
ย พี่น้องเมื่อคืนนี้บอกก็บอกเสืออยู่เด้อตอน
เออ
ซิด
โทรนี่เด้อ
ซิดเสมอเอ้ยสิน
บอกว่าเลข
เสมอ
เสมอ
เสือน่ะศูนย์หา
ศูนย์หาเจ็ด
เจ็ด
หากบริตัดเบิด
ตัดเอาบเบิร์ด
มือเพิ่นจูดน่ะเลขเล่าออกเต็งน่ะชื่อตัดชื่อจนเบิด
เออ
อืมประเดี๋ยว
กูก็ยังบอกอยู่
หมายเลขไทยฉันก็นำนำเลขฉันนี่แหละ
กูยังบอกอยู่
ฉันคุณแม่มาสักทีอืมด่าคุณแม่นี่ คุณแม่ให้เลขบ่ถึงนี่
กู กูก็ยังว่าเสื้อให้โชคเสื้อให้โชคอยู่มึงก็ไปเอาตัวเลขมึงจุดใหม่ไม่ได้จ้ะ
เอาแต่เลขจุดไม่นั่นแหละ
น่ะกูว่าแล้วมันจุดไรเรืออะไร
อืม
วัดนี้บ่คิวแล
ที่จริงนะคันมึง้เอา
ว
นั่น
ต้นอันแต่ห้องบาเสือมาบอกนะมึงก็ถือมึงก็ได้
เฮ้ย บัดเพิ่นไปบ่ได้แล้วเพิ่นไปโทษวัดว่าวัดบ่คิวบัดเพิ่นไป
อ่ะ
ว่าได้บอกกี้นะหืม
วัดอัน อันนี้ก็ให้เอามาแต่อุดรนะ
โอ้มาแต่อุดร
คำสนุ
วัดคำสนด
บ้า
นี่จะไปช่วยอะไรนี่นี่ ในวัดใหม่ลองดู
เคยไปแล้วมันก็
ยังนี่นะ
กินเอฟซีคือกัน
เออ
หูเจนะก็เกิ
มีขนด้วยอ่ะ
อีหยังคนคน
มันเก๋ขี้เหร่จังเลยอ่ะ
เรื่องหมด
ไปไรห่วย
เงิน เงินขายของบ้านกับเบิร์ดจ้อยพี่น้องเอ้
อืม
ไปไปไม่เล็กน้อย
ยแซมแลมบาดนี้
ไปเอาไปตั้งเอาไหมเมื่อขายมาแต่งบัน
ไป ไปตั้ง
เมื่อใครมาแต่
โอ้ย นั่น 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 นั่น
เบาหน้ามาถึงเลขทำลายตัวเองพี่น้องฉันมาฉันกระโดดเลยได้ดินะ
นั่น
ก็คือบอกบอกค่อยซะ
ง่วยกับไปพูดประตูกับโง่เฮาก็นึกว่าเฮาโง่ผู้เดียวเลยตู้มันยังมาตามเฮาอยู่
โอ้ย กะโหยอกยอก
โอ้ ยเมื่อยดิ
ข่อยแตกเลยได้เบาน้ำมือนั่นข่อยแตกอะลีนี่นี่ยังอีนั่นอยู่นี่นี่
โอ้โนโน โหโนเลย
รถที่
เมื่อย
ที่เธออยู่คงว่านก็เป็นพี่ปอบแต่ว่าผู้
ชุ
เออ
ผู้บ่ได้ถึกนั่นเด้
คืนเข้าไปนี่นะ
เมื่อยแล้วบ่ต้องล้างดอกโฟมน่ะเนาะ
นั่นเด้นะบัด
เออเฮ็ดอะไรแล้วมันก็เมื่อยคือกัน
กูกับเมื่อยแล้ว กูกับเมื่อยแล้ว
ผู้ยืดมันก็เมื่อยเลย
ไปกลับบ้าน
กลับบ้านจ้ะทุกคนเอ๋ยบัดนี้
กลับบ้านจ้ะทุกคน หวยก็
แยกย้าย
ตั้งแต่
บ่ถือแยก
เอามาลุ้นหวย
สิบโมงเช้าเบิ่ง
ย้าย บ้านใครบ้านมัน
ไม่ ไม่กวาดขี้หมูพุ่นเลยค่ะ
จ้า บ๊ายบายจ้า
ว่า มื้อที่ไปใช้ประจูน่ะ
เด้น่ะ
เอา